เมียฝรั่งยุค 1993 30 ปีในต่างแดน EP 4 มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อเลยนะคะชีวิตผ่านพ้นไปเนาะ18 ปีกับสามีนะ12 ปีอยู่กับผู้ชายคนใหม่นะคะผ่านพ้นมาด้วยความทุกข์ความอดทน มาต่อ EP 3 ในความรู้สึกนะคะจากระบายไว้ใน inbox หลังบ้านมาให้ยายจ๋าได้มาเสนอต่อ 1 EP นะคะ เนาะ EP 4 ของเราวันนี้นะคะ30 ปีในต่างแดนผ่าน ความ ทรหดอดทนจนถึงวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยยายจ๋าเอ้ยแต่ ก็ย้อนไปดูชีวิตของตัวเองโอ้โหสุดยอดของความอดทนบางคนบางครั้ง คนเราตอนเจอปัญหาตอนที่ไม่ได้ฟังเรื่องของคนอื่นเราจะมีความรู้สึกว่านะคะทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเรา ทำไมอะไร นะมันทำไมถึงเกิดขึ้นกับเราแต่พอมันผ่านไปวันนี้พี่พูดได้เลยว่าเรา เก่งมาก ย้ำเคยถามตัวเองบ้างไหมนะคะ เราเก่งมากและไม่ใช่แค่พี่เพียงคนเดียวนะ หลายๆคนก็เช่นกัน ที่เอาเรื่องราวมาฝากไว้ในบ้านยายจ๋าจริงๆอย่างที่ยายจ๋าพูดเลยว่าชีวิตเราคือประสบการณ์ชีวิตคือปริญญาชีวิตที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ถ้ามันมีประโยชน์กับคนอื่นพี่ก็ดีใจมากๆพี่กล้าตัดสินใจ เอาเรื่องของพี่มาฝากไว้ตรงนี้ไว้ให้พี่น้องได้คิดได้ฟังนะคะว่าชีวิตเมียฝรั่งรุ่นเก่าสมัยก่อน เนาะวัดวาอารามก็ไม่มี <laughs> เนาะไม่รู้จักใครคนไทยก็ยังไม่เยอะนะไม่มีเลยนะคะแถวบ้านพี่เนาะความอดทนในต่างแดนที่มันไม่ใช่บ้านของเรามันมากมายนักหนาโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่มีถ้าสามีพี่เปิดใจและนะ และเจอสามีนะช่วยอธิบายหรือทำอะไรให้หลายอย่างมันก็คงจะดีนะคะแต่อย่างที่สามีของพี่และพ่อของลูก ที่เขาพูดมันก็ไม่ผิดที่เขาบอกว่า ความทุกข์นะคะเขาทำงานคนเดียวต้องรับผิดชอบมันก็หนักสำหรับเขา ถ้าเราเอาแต่ ใจและฝืนเราก็ไม่รอด เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะคะสุดท้ายทุกคนก็ต้องทนจนตัวเองเก่ง จนตัวเองต้องหาทางออกจนตัวเองกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า นี่แหละคือความรู้สึกของทุกคน ที่มันเกิดขึ้น ปัจจุบันโลกกว้างความรู้เพิ่มเติมเยอะคนไทยเยอะโลกออนไลน์มีโอกาสช่วยเหลือกันและกันสำหรับคนไทยในต่างแดนถือว่าโชคดีมากมากกว่าสมัยก่อนแล้วนี่พี่ก็มา ติดรายการของยายจ๋าพี่คิดว่าไม่เคยคิดจะมานั่งฟังเรื่องทุกข์นะประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นแต่พอได้มานั่งฟัง มันจริงนะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดมาให้ฟังวันนี้พี่ปล่อยวางได้แล้วพี่ไม่มีพ่อแม่และสำหรับน้องชายหลานๆเนาะลูกของเขาก็ปล่อยเขาไปนานๆก็คุยกันทีช่วยเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นความสุขแต่ถามว่าชีวิตเราเจ็บแล้วทำไมไม่ตัดน้องชายนะเพราะพี่เขามีน้องชายเพียงคนเดียวนะคำนี้ พี่เข้าใจเลยนะมันไม่ได้ง่าย นะสำหรับอีกหลายๆคนยิ่งถ้าคนไหนยังมีพ่อมีแม่ที่อยู่ด้วยแล้วยิ่งยากนะมันยากจริงๆสำหรับจิตสำนึกของเมียฝรั่ง เนาะ ที่มีความรู้สึกรักครอบครัว เราคิดว่าตัวเองโชคดีกว่าคนอื่นมีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ความรักความห่วงใยที่มีให้ครอบครัวแต่ถ้าคนไหนตั้งสติตั้งหลัก และเข้าใจถอยหลังมาดูแลตัวเองและค่อยเริ่มต้นใหม่หาวิธีใหม่ดูแลครอบครัวตัวเองใหม่อันนี้พี่เห็นด้วย พี่เชื่อเลยว่าถ้าสมัยก่อนสามีพี่ส่งให้หรือพี่ช่วยพี่ทำงานได้มีเงินส่งได้พี่ก็คงส่งแบบไม่เหลือเหมือนกันติดต่อได้อย่างสะดวกเหมือนกับพี่ทำงานพัทยาให้พ่อให้แม่นะทุกอย่างที่เขาต้องการหมด แต่พี่ไม่มีสิทธิ์ทำเพราะสามีทำงานอยู่คนเดียวนะคะมาก็มีลูก เนาะกว่าจะได้ทำงานก็จนคลอดลูกคนที่สองแล้วนะคะแต่พอดีชีวิตมาตกอับ <laughs> ฝรั่งไม่พร้อมไม่สนับสนุนไม่แนะนำวิธีการส่งเงินไม่ช่วยเพราะเขาไม่มีจริงๆย้อนคิด ต้องเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกสองเลี้ยงแม่ย่าหนึ่งภาระเขามันก็หนักนะอันนี้ความคิดหลังจากที่ผ่านพ้นไปแล้วพี่คิดได้แต่พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ย่าเขามีเงินเดือนนี่นะโอ้เรื่องเนี้ยไม่รู้เลยนะ <laughs> พอมาหลังๆถึงรู้ว่าแม่ย่ามีเงินเดือนนะสามีก็บริหารทุกอย่าง อยู่แต่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ ก็หวังว่าคลิปเรื่องราวของพี่จะเป็นประโยชน์บ้างหรือได้เป็นแรงกำลังใจแรงผลักดันให้หลายๆคน ให้ใครสักคน นะคะก็พี่ก็ดีใจแล้วขอบคุณน้องจ๋ามากๆที่มาเปิดช่องจัดรายการชีวิต หญิงไทยในต่างแดน ให้คนในเมืองไทยได้เห็นความเป็นจริง เปิดใจให้หลายๆคนได้หันหลังกลับมาดูในสิ่งที่ตัวเองทำและหันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจตั้งแต่ยังไม่ตายจากกัน ก็หวังว่าน่าจะเป็นไปแบบนั้นนะยายจ๋าเอ้ยแต่คนเราเนาะนานาจิตตัง มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเป็นธรรมดายายจ๋าสู้ต่อไป ถือว่าทำในสิ่งที่รักและมีประโยชน์กับคนที่ทุกข์ใจ จงทำต่อไป พี่สนับสนุน วันนี้พี่ก็มานั่งฟังเรื่องราวของทุกคน เห็นทุกคนค่อยๆ คอยให้กำลังใจกันและกัน ใต้คอมเมนต์แต่ละวิดีโอให้แนวคิดเพิ่มเติมซึ่งกันและกัน ถือว่ามิตรภาพทางออนไลน์ทำให้พี่ได้ยิ้มตามนะ ทำให้พี่รู้สึกปลื้มในตัวเอง รู้สึกถอยหลังมาขอบคุณตัวเอง และชมตัวเองว่าโอ้โห ทำไมเราเก่งจังเลยนะเนี่ยผ่านมาได้ยังไง ชีวิตทรหดเกินคนฮ่าฮ่าหัวเราะทั้งน้ำตานะคะจริงๆนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะเจอคนที่ดี เจอคนที่รัก เจอคนที่ support เราได้ และสมัยนี้โลกกว้างเรียนรู้ยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเองให้ไว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราเข้มแข็งยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ตัวเองจะมีความสุข ถ้ารอขอสามีอย่างเดียวนะถ้ามีสามีที่ดีและเข้าใจ support ได้ก็ถือว่าโชคดีนะแต่ถ้า มองในแบบที่เขาไม่มีอย่างสามีของพี่ อันนี้ทุกข์แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง 18 ปีกับสามีตายไป ได้ทุกอย่างถึงแม้ว่ามันจะไม่มากมาย และก็ 12 ปีกับผู้ชายคนใหม่ ที่เข้ามา support และ คอยให้แนวคิดให้หลายสิ่งหลายอย่างจากที่เราไม่ได้จากสามี วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะชีวิตของพี่เนาะลูกๆก็โตแล้วมีหลานน้อยแล้วไม่ห่วงใครแล้วทางเมืองไทย ขอมีความสุขรักษาสุขภาพกายใจจนถึงวันสุดท้ายของเราค่ะ ถ้าพี่ลืมไป พี่ลืมไป พี่คงไม่กลับไปอยู่เมืองไทย เพราะลูกๆอยู่ที่นี่ พี่อยู่ที่นี่ อาจจะไปเที่ยวบ้าง และแฟนที่อยู่ด้วยกันมาเขาก็ไม่ได้อยากไปอยู่เมืองไทย ก็ถือว่าโอเคค่ะ ลงตัวเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้แล้วเราก็ต้องเลือกชีวิตของเราเนาะบ้านปลายชีวิตของแต่ละคนไม่มีผิดมีถูกนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนยายจ๋าเอ้ยพี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะโอ้ขอบคุณมากๆเนาะมาต่อ EP 4ให้กับน้องด้วยแนวคิดในมุมมองจากการได้เห็นประสบการณ์เรื่องราวในบ้านของยายจ๋าก็ได้มารวบรวมพลังนะคะปิดเนาะทิปในแนวทางให้กับทุกๆคนฟังทุกคนนะคะป้าๆแม่ๆพี่ๆทุกท่านในต่างแดนวันนี้คุณไม่มีใครคุณมียายจ๋า นะคุณมีพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ที่เจ็บปวดด้วยกันออกมาปลดปล่อยออกมาระบายออกมาเล่า ประสบการณ์ตัวเองนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะสร้างบุญกุศลหนุนนำนะคะให้กับน้องๆหรือว่าให้กับตัวเองด้วยหัวใจผู้ให้ไปด้วยกันนะพี่น้องขา รอเรื่องราวต่อไปจากพี่ๆน้องๆแล้วก็ป้าๆแม่ๆหลายๆท่านอีกหลายๆคนที่อยากจะพูดอยากจะระบายบ้านนี้เป็นของทุกคนนะคะยายจ๋าก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ